ครับ วันนี้พบกับรายการ ครับวันนี้ผมก็จะพามาดูสัตว์แปลกประจำบ้านผมกันนะครับผม ครับ เจ้านั่นก็คือ ครับนี่คือเจ้าปู่ครับอีกัวน่าสัตว์เลี้ยงแปลกประจำบ้านผมนะครับ เราก็มาดูประวัติของอีกัวน่าก่อนนะครับอีกัวน่าเนี่ยเขาได้ถือกำเนิดมาจาก เอ้ยไปไหน ทวีปแอฟริกาใต้นะครับ ก็จะเป็นกิ้งก่าที่มีขนาดใหญ่ ครับ ก็ปัจจุบันที่นู่นอ่ะเขาจะเลี้ยงกันไว้กินครับ แต่ว่าที่ประเทศไทยเนี่ยเราได้พัฒนาสีของมันให้มีสีสันสดใส แล้วก็เอามาใช้ในการเลี้ยงครับ
อีกัวน่ากินกล้วย อีกัวน่ากินช้าง
ครับนี่ก็คืออาหารของอีกัวน่านะครับ ก็ประกอบไปด้วยผักสีเขียวครับ เขาสามารถกินผักสีเขียวได้เกือบทุกชนิดครับ แล้วก็เสริมด้วยฟักทองกับแครอทครับ ครับเราก็จะไปเตรียมถาดเตรียมจานให้เขาทานกันนะครับ
โอ้ยอีปู
ครับตอนนี้เราก็ทำอาหารให้เจ้าอีกัวน่าเสร็จแล้วครับ แล้วก็จะไปป้อนมันกันนะครับผม ดูสายตา โอ้มา